แล้วเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปตะลุยชายแดนใต้ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูการทำอาหารท้องถิ่นที่ผู้คนที่นี้นิยมกินกัน เขาเรียกว่าปลาส้ม มันไม่ใช่ปลาที่มีสีส้มนะ แต่มันคือชื่อเรียกของเมนูเมนูนี้เลย ขนาดที่ว่าผมต้องพายเรือกับคนท้องถิ่นเพื่อไปเอาวัตถุดิบหลัก บอกเลยว่าเกือบไม่รอด ไอ้จุดไอ้จุดเนี่ยคือจุดน้ำเชี่ยว เขามีวิธีการทำอย่างไร รสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลย ดีจ้ะตัวเองตอนนี้ผมอยู่ที่รือเสาะนราธิวาสนะครับ คือการจะที่เราจะมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านที่ดีที่สุดเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องอาหาร ซึ่งอาหารท้องถิ่นที่นี้ที่ขึ้นชื่อเขาเรียกว่าปลาส้ม คือที่ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตปลาส้มเลย แต่แน่นอนการที่เราจะมาที่นี่เนี่ยครับผมมาคนเดียวไม่ได้ มันจะต้องมีไกด์ซึ่งไกด์ของผมคืออายออายอคือแปลว่าพ่ออายอนะมะกับ
Ayah nama wording.
ขั้นตอนแรกนี่อายอเนาะอเมกิมาเนาะ
Nak ปลาส้ม ni kena cari ikan mari dulu dah. Tadi kita ambil buka bagi sungai.
จะเรียนรู้ตั้งแต่การไปหาวัตถุดิบเลย ไปเลย ไปเลย โอ เค
Ha, pas kita ambil buka sini deh.
เขาเรียกว่ากระชอนจับ ปลาอันนี้คือที่แหดักปลา
Ha, kacau capar.
แสดงว่าอุปกรณ์จับปลาส้มเนี่ยมันมีได้เยอะตกใช้เบ็ดตกปลาก็ได้
Dah, dah.
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือที่ชาวบ้านสะดวกที่สุดก็คือ
Ha.
แบบนี้
Ha, takai buka ni.
ตาข่าย เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว โอเค ในระหว่างที่เรากำลังรอปะเตรียมมอเตอร์ไซค์ที่จะไปจับปลาเนี่ยนะ คือจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้ชายสายลุย แล้วผมต้องไปเจอแดดทุกวันแล้วปัจจุบันเนี่ยแปดเช้าแดดนราธิวาสโคตรร้อน แล้วงานของผมเนี่ยนะก็คือต้องเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปออกกล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องมีตัวช่วยในการคุมมัน และตัวตึงคุมมันของผมก็คือตัวนี้ ตัวตึงคุมมันพร้อมชนชีวิตมันมัน Nivea Men Bright Oil Clear Foam คือมันเป็นสูตรที่มันไปผสมกับคริสตัลมิ้นท์เย็น จะมอบความเย็นสบายให้กับผิว และลดความมันส่วนเกิน มันจะช่วยให้ผิวของผมเนี่ยนะรูขุมขนกระชับ แล้วก็คุมความมันได้ตั้ง แปด ชั่วโมง เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกอย่างหนึ่ง Nivea Men Bright Oil Clear Face Serum นะครับ มันเป็น Nivea Men Serum กันแดด เอส พี เอฟ ตั้ง ห้าสิบ เป็นสูตรผสมผสานคริสตัลมิ้นท์เย็นเหมือนกัน เนื้อบางเบาสบายผิวเย็นสู้แดด ซึ่งมันจะช่วยคุมมันตั้ง สิบสอง ชั่วโมง คือหน้าใสไม่มันสู้แดด สิบสอง ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน หอมมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันไม่หนายังไงไม่รู้ หลังจากที่เราได้เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราก็กำลังจะเดินทางไปยังแม่น้ำที่จะไปหาปลาตัวนั้นน่ะ และในพื้นที่ที่ชนบทแบบนี้เนี่ยนะ ชาวบ้านเขานิยมใช้มอเตอร์ไซค์แทนการเดินเท้าเพื่อความสะดวกรวดเร็ว โอเค แล้วเราก็ต้องเดินไปอีก เดินเพิ่ม ฮ่าฮ่าไซเคิลโอ้โห ด้วยมีภูเขา มีนก โอ้โห ถอดรองเท้า กันไว้ก่อนแก ปูม
Kata kita kita hedek nak apa dah? Mana?
Oh, tahu tahu ni tahu ni dah.
คือตอนนี้ก็กำลังวางแผนกันเพื่อจะหาตำแหน่งในการดักปลาเขาบอกว่าเราต้องไปหาแบบทิมริมริมชายฝั่งหน่อยปลามันจะเยอะขนาดไหมปลาส้มเจนี่แก้วกับปอ
มีอะไรในในคลองนี้ได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อคือ
ปลาปลาไหนก็ได้
ปลาชนิดใดก็ได้ที่อยู่ในคลองเนี่ยแม้แต่กระทั่งปลาตะเพียนที่เราได้เจอกันตอนที่จะลงเรือเนี่ยก็มาทำปลาส้มได้ผมนึกว่าปลาส้มคือมันต้องเป็นชนิดของปลาประเภทนั้นๆเลยแต่จริงๆไม่ใช่ คือเรามาทั้งหมดเรือทั้งหมดสองลำนะเรือของผมแล้วก็เรือสำหรับตากล้องเนี่ยเนี่ยวิธีการที่จะดูว่ามันลึกแค่ไหนเนี่ยก็เอาง่ายๆบึ้มโอ้
อ่าใช่
นิดเดียวสบายๆโอ้ดาเล่แบะตุลุดอโอ้ผมก็ตกใจคือเขานั่งลงเขานั่งยอง อ๋อคือแรกๆผมเข้าใจว่าผมต้องลงไปด้วยนะแต่ว่าป้าเขาบอกว่าเอ้ยเราสามารถดักปลาในขณะอยู่บนเรือได้
เขย่า เขย่าเขย่าให้มัน
อ๋อเอาไม้จิ้มเข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
อ่าให้มัน ให้ให้มันติด
เอาง่ายๆก็คือทำไงก็ได้ปักให้มันลึกที่สุด
ปักให้มันอ่าแล้วก็เอาตะข่าย
โอ้นี่ตะข่ายใหม่เลยเนี่ย
ตะข่ายใหม่ถ้าหากจะจะเอาปลามากๆนะต้องเอาตะข่ายใหม่
ทำไม
<laughs> ยังไม่ยังไม่ขาด
ยังฟิตยังฟิต โอเคดูการผูกเห็นไหม
หินใส่สักลูกหนึ่ง
อาถ่วงถ่วงถ้าเราเหมือนตอนตกปลามันก็ต้องมีลูกตุ้มเพื่อถ่วงให้เหยื่อมันตกลงไปไอ้นี่เวลาน้ำมันเชี่ยวนะเขาจะไม่อยากให้ตะข่ายมันขึ้นเขาก็เลยต้องถ่วงด้วยหิน
ให้มั่นถึง แล้วแต่อ่าโยนแล้วนะ
อ่าแล้วก็เราก็พายไปด้านหน้า
แล้วก็อ่า
คือแป๊บเดียวนะรู้สึกไกลนะเราต้องปักไม้อีกหนึ่ง
ไม่ต้องปักละเดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่อ่า
อ๋อขวดน้ำแสดงว่าไม้อะเราจะปักแค่หนึ่งที่เออน่าสนใจ
ขวดน้ำ แล้วก็เราทุ่มลงอ่า
ขวดโยน บม
อ่าเรือมาหรือว่าอะไรอะไรมาก็เขาดูว่าอ้ามีอวนมีมีมีกัดตรงนี้
เขาก็จะได้ไม่ต้องไปพันกับเรืออะไรก็
เขา นี่ใช่ครับนี่นี่น่า น่าจะถูกแล้วมั้งนะ
ปิดแล้วเหรอเออคิดดูไม่ทันอะไร ความสมบูรณ์
โอ้โห เราจับเรากัดจับบุญจับบุญโอ้โอเค
โอ้
โอ้โห
เนี่ยจับอย่างนี้เลยมันตัวมันตัวเล็กไหมไหมเวลาขายหรือว่าเขาขายไซส์นี้ปลาส้มปลาส้ม
ปลาส้มนี่แล้วแต่ผมบอกว่าแล้วแต่ขนาด
เราจะไปดูวิธีการจับปลาอีกแบบหนึ่ง
จะไปอีกแบบแต่ไปไปไปเก็บอะไรผักกูดอะไร
อ๋อแสดงว่าหลังจากไปดูอีกหนึ่งเครื่องมือการจับปลาส้มแล้วก็เราก็จะไปจับผักกูดเพื่อเพื่ออะไร
หลังจาก ไปไปเพื่อไปกินกับข้าว
อ่ากินกับข้าวแล้วมันมีน้ำจิ้มมีเอาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่ายังไม่อยากเฉลยไอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือการจับปลาเขาเรียกว่าเลแล้วมันวิธีการทำยังไงอะ
เวลาไหนก็ได้ที่ปลามากินเหยื่อนะ
แล้วก็
เราชักเชือกข้างบนนู่น
อ๋อพอชักเชือกปุ๊บตะขาบก็จะตกลงไปแสดงว่าเราต้องให้อาหารมันใต้นี้เหมือนกัน
ไอ้นี่มันตก ตะไคร้จะตกลง ให้อาหาร
อ๋อน่าสนใจไอ้ตัวไอ้จุดเนี้ยคือจุดน้ำเชี่ยว เราจะถึงขั้นตอนมาผักขูดเอ๊ะเราไปให้เอาไอ้นี้ใช่ไหมเขาบอกให้เอาไอ้นี้เนี่ยไปใส่ได้เลยเอาผักใส่ ก็คือเราต้องกินกับไอเมนูปลาส้ม
ได้ กินอะไรกับอะไรกับอะไรก็ได้
เอากินกับอะไรก็ได้ โอ้ตายตายคือผมจะหยิบต้นอื่นมาเยอะมากคล้ายๆกันอ่ะอ๋อมันคล้ายๆกัน แต่มันไม่เหมือนไอ้นี่ไม่ใช่ นี่ไอ้นี่ใช่ โอ้โหคุณไม่ใช่เราสองคนที่เก็บทางนู้นก็เก็บโอเคตอนนี้ก็ผ่านไปสี่ชั่วโมงตั้งแต่ที่เราได้ทำขั้นตอนแรกนะโอ้โหดวงอาทิตย์ตอนนี้คือแบบแต่ว่าผ่านไปนานแค่ไหนตัวช่วยของผมเอาอยู่เขาเรียกว่าตัวตึงคุมมันพร้อมชนชีวิตมันมันของจริง หน้ายังคงใส และก็ไม่มัน มากาเซ่ ลองดูนะผมจะลองเด็ดกินนะ ก็มันเหนียวอร่อยนะเสร็จเราก็ไปเก็บปลาขนาดวางปุ๊บได้สองตัวรอบนี้มันคงได้สองร้อยตัว ผมว่าได้สองร้อยตัวแน่เลยมั่นใจ ไปโอเคพี่เขาคันคันโอ้โหปลิงขึ้นเอ้าของผมก็ขึ้นแต่โอ้ยโง่ ปุ้มเมื่อเราได้ผักมาจำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่เราจะกลับไปดูตาข่ายดักปลาที่เราวางไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่ตัว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห รอบนี้ได้แค่ตัวเดียว
ไปไปอยู่
โอ้ เพิ่งตั้งได้สองตัวแต่พอตั้งสี่ชั่วโมงได้ตัวเดียวมันเป็นจังหวะนะของแบบนี้นะตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วเพื่อไปทำปลาส้มเพราะเมื่อกี้เราก็ได้ไปเอาผักกูดแล้ว เนี่ยเขาก็มาหาปลาแสดงว่าคนหาปลาที่นี่หลายคนมากนะคือมาไม่ซ้ำหน้าเลยแต่ละคนเนี่ยคือมีเป้าหมายเหมือนกันจับปลาแต่วิธีการจับอยู่ที่สไตล์เรือเครื่องยนต์ไม่ใช้เครื่องยนต์ไม่นั่งที่ปลายเรือด้วยนั่งที่หัวเรือโอ้โห ดูขนาดการเล่นน้ำอ่ะยังใส่หมวก ฮะ โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างครบทั้งปลาเราก็ได้เพิ่มมาบางตัวนะครับเพราะว่าจากที่เขาให้มาขั้นตอนสุดท้ายที่รอคอยเอาตรงๆนะตั้งตื่นตีห้ามาจากปัตตานีหกโมง ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมยังไม่กินข้าวอีก <laughs> จะรอกินในนี้เลยเย้ โอเค ครูจนถึงขั้นต้องถอดกางเกงทากทากโอ้โหหลายตัวมากเลยเขาบอกของเขาก็มีไง เราจะเห็น
ตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่เว้ย
โอเคเดี๋ยวผมก็จะได้มาเรียนรู้วิธีการทำปลาส้มแล้วอันนี้ก็คือปลาที่เราไปจับแต่ว่าอันนี้คือได้ได้มีการหมัก
หมักเกลือ
หมักเกลือสองคืนอ๋อ แสดงว่าไอปลาที่เราทำตะกี้เนี่ยคือก็เก็บไว้คือ ป้าเขาก็จะหมักเพื่อไปทำอีกสองคืนข้างหน้าแต่อันนี้ก็เป็นปลาที่เขาเนี่ยได้ทำการหมักเมื่อสองคืนที่แล้วหมักเพื่ออะไรครับ
จะให้มันปลาตัวมันแข็ง
ครับเพื่อให้มันเค็มด้วยไหมเกี่ยวด้วยไหม
เค็มด้วยค่ะ
เค็มด้วย
ถ้าไม่เค็มก็ปลาจะเสีย
อืมมันต้องเรียงก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม่เลี่ยงหรอก
อ๋ออย่างนี้ได้เลยอ๋อ
อย่างนี้เลย
ไอ้นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือข้าวสารเนี่ยค่ะ
ข้าวสาร บด
อ๋อข้าวสารบดข้าวสารที่เรากินข้าวนี่แหละ
ใช่
ค่ะค่ะ
สาร
ก่อนที่จะบดเราต้องมาคั่วก่อน
คั่วก่อน
ใช่แล้วคั่วคั่วกัน
อ๋อเนี่ยผมเห็นในนี้ด้วยมันคืออะไรมันคือส้มแขกเห็นไหมไอ้นี่คือน้ำตาลปี๊บก็คือใส่ด้วย
แค่
ต้อง
ต้องเรียง
เกี่ยวอ๋อเรียกหัวต้องต้องเหมือนกันด้วย
ต้องเรียง
ต้องอ๋อก็ต้องกดกดกดด้วยผมก็อยากรู้เวลาเขาซื้อขายกันเขาซื้อขายกันยังไง
โลร้อยยี่สิบ
มันดูที่ปลามันดูที่ขนาดด้วยค่ะประมาณ
อ๋อ
สูงสุดประมาณสี่ร้อย
ประมาณยี่สิบวัน
หมักอยู่ในนี้ยี่สิบวัน
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนปลาร้าบูดูไหมไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ใช่
อ๋อนี่อ๋อนี่ของเสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้อง
โอ้
ต้องเปิดกิน
อืม คือมันจะมีกลิ่นตุตุของการหมักแบบยี่สิบวันอ่ะแสดงว่าการหมักมีสองแบบหมัก
อ่า
ซองแบบ
น้ำกับหมักเปียกแล้วรสชาติมันเหมือนกันไหม
อ่า
ส่วนตัวคือหมักเปียกอร่อยกว่า
อร่อยกว่าอ๋อน้ำใส่น้ำได้นะ
แบบซึม อันเนี้ยหมักแบบเนี้ยจะอร่อย
อืมซึม
Kalau tu halu ya.
เอออร่อย
Halu, halu.
อร่อย
โอ้ใส่หินอย่างนี้
Mat. Hai tu sewi nak uya selai.
ต่อก่อยอ่ะ
ไม่ให้ลอยเออ ไม่ให้ลอย
Ah, tu dong.
อืมจบพอยี่สิบวันบุ้มเป็นแบบนี้
Yo itu.
โอ้โห ตักตกตัก โอ้ กลิ่นของมันน่ะนะมีกลิ่นเปรี้ยวมีอะไร คือเออแปลกเดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อต้องเบาเป็นไฟกลาง
เคียวอันนี้ไหม
ไม่ถ่ายเอาพริกละ นี่เขาก็ใส่ หอมแดงกับพริก อ๋อเขาบีบมะนาวในนี้เลย
Ini
เท่าที่ผมดูหน้าตานะแบบนี้นะไม่เคยกินอ๋ออันนี้คือวิธีการทำปูจุปากูก็คือผักกูดคือจะไม่เอาลำต้นมัน
ไม่เพราะว่าถ้าแข็งกินไม่ได้ไง
พ่อผมชอบไอ้นี่
พวกเหมือนเราทั่วไปผักทั่วไปอ่ะอืม
อืมดูวิธีการทำมาแล้วอาหารทั้งหมดของเรา
ไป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 
โอ้โหดีนะพอเวลากินข้าวก็ไปชวนเพื่อนบ้านมากินเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างของนี่เมนูครับปะ
เมนูสับปะรดปลาปลาสลิด
ปลาชิงจังแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวโพด
ข้าวโพด
บูดู
บูดูไข่ไข่
ไข่เจียวไอ้นี่คือปลาส้มแบบน้ำ
ใช่น้ำ
ไอ้นี่คือปลาส้มแบบแห้งไอ้นี่ก็คือผักกูดของเรา
ใช่
เมนูแรกเลยนะ ปลาดูปลาส้ม อืม อืมเหมือนปลาแห้งอะไรอย่างนั้นมากเพราะมันมีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็หอมพริกด้วยอร่อยเรากินในนี้ แบบน้ำมันอร่อยคนละแบบแต่ผมชอบแบบน้ำมากกว่าเค็มเปรี้ยวหวานมัน กินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวหรือว่าผักกูดคือ พอละ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เวลาตรงนี้กินเสร็จ แล้วผมจะกลับเลย พอดีตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับแล้วนะแบบที่บอกกินข้าวอะไรเสร็จได้ถ่ายรูปอะไรด้วยกัน ถ้าใครสนใจให้ติดต่อทางเบอร์ไหน
ศูนย์เก้าสอง เก้าหกแปด หกหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมต้องรีบกลับแล้วมีงานแต่งญาติที่สนิทมากๆ ผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวต้องรีบไป แต่ว่าอีก สิบสอง ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าเป็นยังไง ถึงบ้านสักที เดี๋ยวเราไปปิดคลิปริมคลองดีกว่า คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะผมตื่นเช้ามาตั้งแต่ตีห้าอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางไปรีสอร์ทนารา เสร็จกลับมาจากงานแต่ง แล้วตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านหกโมงเย็นผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยลองคิดดูนะ ผมทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วดูหน้าของผมดิ ความมันอะมันเอาอยู่ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเอาอยู่นะ ดูดิ คือถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชายสายลุยอะนะ แล้วมันงานของผมโดยตรงเลยเนี่ยคือการเอาหน้าตัวเองไปอยู่ในกล้องเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีการดูแล และโฟมล้างหน้า นีเวีย Men Bright Oil Clear Foam แล้วก็กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ นีเวีย Men Bright Oil Clear Face Serum ผมยกให้เป็นตัวตึงคุมมันที่พร้อมชนชีวิตมันๆ ที่เหมาะกับสไตล์คนวัยมันอย่างผม คือโอ้โห แล้วคลิปวันนี้เพื่อนๆคิดดูนะ ที่ผมชอบก็คือเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกการจับปลาวิถีชีวิตชาวบ้าน แล้วเอานำมามาทำอาหารมากินอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ผมมีความสุขกับอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบนี้ และคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ป้อม